สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่าชาววันเสาร์ค่ะ ชีวิตของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ช่วงนี้ตั้งแต่ สิบหก นะคะ ตั้งแต่ สิบหก เนี่ย ตุลาคมดาวศุกร์จะย้ายนะคะ ย้ายราศีได้ตำแหน่งประเกษตรนะคะ ชาววันเสาร์ในเรื่องของการเงินการทอง บางท่านนะคะ บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากสักหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินการทอง บางครั้งบางคราวอ่ะบางท่านนะคะ ในเรื่องของรายได้ก็อาจจะลดน้อยถดถอยลงไปบ้างนะคะ ชาวโสดอาจจะมีโอกาสนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ชาวโสดเนี่ย ส่วน ชาวเสาร์นะคะ เดี๋ยวตั้งแต่ปลายเดือนเออกลางเดือนหน้าไปแล้วนะคะ ดาวประจำตัวของคุณก็จะเริ่มเดินหน้าแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหน็ดเหนื่อยมาทุกอย่างมันจะเริ่มดีมากๆนะคะ ชาวเสาร์ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าชาวเสาร์เนี่ยชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ โอ้โห การเงิน การเงินการเจรจา ยี่สิบสี่ ตุลาไปแล้วเนี่ย ดาวพุธก็มาอยู่ ร่วมกับดาวศุกร์นะคะ ยี่สิบสี่ ตุลาไปแล้ว การเจรจาอะไรใดๆ น่าจะส่งผลดีกับคุณมากๆ ในเรื่องของการเงินการทอง การสื่อสาร การติดต่อลูกค้าอะไรต่างๆนานา ก็น่าจะส่งผลดีกับคุณมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสังคม คนใกล้ตัว คนรู้จักต่างๆชาวเสาร์เรามองว่าคุณอาจจะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ ช่วงนี้ในเรื่องของรอบด้านเรา นะคะ มันอาจจะมีในเรื่องของความวุ่นวายไปบ้าง เรื่องของปัญหาไปบ้าง คุณอาจจะวิตกกังวลตรงนี้เท่านั้นเอง หรือภายในบ้านของคุณค่ะนะคะ ภายในบ้านภายในครอบครัวของคุณอาจจะมีในเรื่องของ อ่าตัวเองอาจจะอยู่ไม่ติดบ้านก็ได้นะคะ อันนั้นน่ะ หรือมีในเรื่องของบริวาร ปัญหาบริวาร ปัญหาบริวารตรงนี้คือใครก็ได้ที่ไปเกี่ยวข้องคนในครอบครัวคุณนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของ อ่า ช่วงนี้ชาววันเสาร์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของชีพจรลงเท้า มากสักหน่อยหนึ่งนะคะ ชีพจรลงเท้ามากสักหน่อยหนึ่ง ใครที่กำลังรอคอยข่าวดีจากงานใหม่ๆ คุณอาจจะมีปัญหากับงานเดิมๆ หรือคุณอาจจะทำงานที่เดิมมายาวนานแล้ว แต่คุณต้องการพัฒนาตนเองนะคะ ต้องการก้าวหน้ามากกว่าเดิมนะคะ อ่าก็จะมองในมุมมองว่าคุณก็อาจจะรอคอยข่าวอยู่ และตรงนี้ก็จะมองในมุมมองว่าคุณกำลังจะได้ข่าวดีด้วยในช่วงนี้ แล้วช่วงนี้อาจจะหมายถึงอะไร สิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใครทำงานจ็อบส่วนตัว ใครทำงานอาชีพส่วนตัว ใครทำงานไปเกี่ยวกับการรับงานส่วนตัวหรืองานอิสระส่วนตัวใดๆก็ตามนะคะ งานอิสระตรงนี้ได้หมดทั้งนั้นนะคะ ก็จะเกิดผลดีด้วยนะคะ อ่า บางท่านทำออนไลน์ นะคะบางท่านทำออนไลน์ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นยอดยอดพุ่งนะนะคะเท่าที่เห็นนะใครทำออนไลน์เนี่ยยอดการเงินเข้ามานะคะส่วน บางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยงานที่ไปติดต่อกับทางไกลงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอย่างเงี้ยก็มีโอกาสมากๆอ่าส่วนในเรื่องของโชคชาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวเสาร์ความสำเร็จมันก็ต้องมาจากตัวตนของคุณเองนะคะความสามารถล้วนๆนะคะตรงนี้ <coughs> ช่วงนี้นะคะเรามองว่าช่วงนี้ อ่าแล้วก็บางท่านช่วงนี้อาจจะอยากจะเอาเงินเก็บของตัวเองมาลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะคะเท่าที่เห็น ในเรื่องของ สุขภาพ เป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะตรงนี้ นะคะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวเท่าที่เห็นเลย อ่าหรือคุณอาจจะมีความกังวลในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไหมก็ได้นะคะในเรื่องของสุขภาพหรือตรงนี้อาจจะใครที่มีคู่รักครอบครัวก็อาจจะเป็นคู่ก็ได้นะคะหรือคู่รักครอบครัวช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการจัดการในเรื่องของลูกการจัดการในเรื่องของบริวารนะคะคู่รักครอบครัว อ่าส่วน คนที่มีปัญหาความรัก นะคะใครก็ตามที่มีปัญหาความรักช่วงนี้ก็ระวังไม่ค่อยกินเส้นไม่ค่อยเข้าใจกันนะ นะคะให้รีบปรับความเข้าใจกันอย่าใช้อารมณ์ใส่กันนะคะอ่าหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณจะรู้สึกว่ามันล้ามากถ้าคุณล้ามากอะไรที่เรา คาดหวังมากเกินไปนะคะเราก็ลดลดลดทอนลงมาหน่อยก็ได้แต่บางท่านนะคะยื้อกันมาระดับหนึ่งแล้วนะคะบางท่านน่ะยื้อหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ง้อเขาก็ต้องง้อนะคะอารมณ์ประมาณนั้นหรือเขาไม่ง้อเราถ้าคุณมีปัญหากันเราก็ต้องง้อเขาแต่ในบางท่านรู้สึกล้าแล้วล่ะนะคะเพราะความสัมพันธ์มันเริ่มถดถอยส่วนสำหรับคนที่ โสดนะคะชาวโสดอาจจะมีโอกาสนะ นะคะอาจจะมีโอกาสได้หนึ่งแหละ ตรงนี้อาจจะเป็นรักออนไลน์ได้รักมาจากการเริ่มงานใหม่ได้นะคะหรือรักมาจากการติดต่อในสายงานของคุณเองได้ นะคะชาวโสด อ่า เรื่องของความรักเดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะคะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันค่ะ ส่วนเรื่องของงานนะคะโอ้ชาวโสดบางท่านก็ยังมีโอกาสในเรื่องของความรักนะคะแต่อารมณ์จริตของคุณช่วงนี้อาจจะสวิงสวิงอาจจะแปรปรวนหรืออาจจะคิดมากคิดเยอะหรือคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาทักออนไลน์มาหาคุณมาจีบคุณแต่อารมณ์ตัวตนของคุณคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้วางใจอารมณ์ตัวตนของคุณคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาน่าจะมีอะไรปกปิดปิดบังก็ได้นะคะตรงนี้ แล้วก็บางท่านอาจจะเป็นคนไกลนะคะบางท่านอาจจะเป็นคนไกลอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวเสาร์ค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็ววันนี้คือน่าจะเป็นเรื่องดีๆในเรื่องของการงานนะคะ งานเงินเพราะเงินฐานการเงิน โอ้โห เสา ใครที่ติดต่องานติดต่อธุรกิจที่ต้องวิ่งเต้นที่ต้องเดินทางบ่อยๆ โอ้จะนำพาโอกาสทั้งนั้นเลยค่ะนำพาโชคการเงินนะคะโชคใหญ่ๆในเรื่องของสายงานบางท่านได้ธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศการติดต่อการค้าธุรกิจการร่วมหุ้นลงทุนอะไรก็ว่ากันไปนะคะส่วนบางท่านช่วงนี้แค่รอคอยเงินเงินโบนัสเท่านั้นเองนะคะบางท่านก็รอคอยเงินโบนัสอยู่เพราะว่าตัวเองอ่ะ มีโอกาสในเรื่องของทางเลือกใหม่ละ นะคะบางท่านเป็นแบบนี้ส่วนใครทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้จังหวะความรุ่งเรืองกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวเสานะคะใครอยากจะเปิดธุรกิจใหม่ๆตอนนี้ตัวเองมีความคิดอยากจะทำอะไรส่วนตัวอยากจะเปิดอะไรส่วนตัว ค้าขายบริการธุรกิจต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีมากๆมีโอกาสมากๆนะคะที่ตัวเองจะจับธุรกิจหรือเริ่มต้นลงทุนธุรกิจหรือถ้าใครเริ่มต้นมาแล้วก็เริ่มมองเห็นว่าทุกอย่างมันเริ่มคืบหน้าทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะ ชื่อเสียงมา เกียรติยศชื่อเสียงต่างๆมาความสำเร็จต่างๆมานะคะของชาวเสาความสำเร็จบางท่านก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานนะคะตรงนี้ อ่าเพราะว่าเรามองว่าคุณกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเกิดขึ้น ส่วนใครที่มีปัญหาในสายงานก็จะมองเป็นว่าคุณก็น่าจะรู้สึกได้อะถึงความแบบว่า ความเหนื่อยล้าก็ได้นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าฉันต้องการเปลี่ยนแปลงฉันทำตรงนี้มายาวนานแล้วฉันต้องการความก้าวหน้าอย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็มีความรู้สึกอึดอัดในสายงานด้วยนะคะหรือบางท่านก็จะรู้สึกแบบว่า คุณไม่ได้อาจจะมีอะไรที่อึดอัดในสายงานหรอกแต่คุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีคลื่นลูกใหม่ตามมานะคะคุณก็ต้องเตรียมการละวางแผนอนาคตตัวเองละหรือคุณกำลังมองมองหาเล็งๆงานใหม่ๆเกิดขึ้นละนะคะแล้วก็บางท่านก็ได้งานใหม่เรียบร้อยแล้ว นี่คือความโชคดีของชาวเสานะคะชาวเสาเจรจาพาทีช่วงนี้เงินมาทั้งนั้นเลยอ่ะ นะคะ เอ่อทุกอย่างด้วยความสามารถด้วยประสบการณ์ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะแล้วก็บางท่านโชคช่วย การที่คุณได้อะไรใหม่ๆมาจากคนรู้จัก มาจากคนรู้จักคนรู้จักเก่าๆหรือได้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมได้นะคะคอยส่งเสริม โชคและก็โอกาสใหญ่ๆมาหานะคะชาวเสา มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของชาวเสา โอ้โห เงิน ร้านค้าร้านขายร้านต่างๆช่วงนี้เจรจาพาทีอะไรเงินก็เข้ามาทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนใครก็ตามนะคะที่กำลังอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อทำธุรกิจก็มีโอกาสด้วยใครที่ต้องตกลงต่อรองมีในเรื่องของข้อตกลงไปธุรกรรมการเงิน นะ จะสำเร็จผลจะเป็นโชคนะคะจะสำเร็จผลจะเป็นโชคส่วนบางท่านมีเกณฑ์ในลักษณะที่ว่า อยากจะไปทำงานที่ไกลๆ หรือมีเกณฑ์ในลักษณะเชิงลักษณะแบบนี้เชิงลักษณะอยากจะไปศึกษาต่อ อย่างเงี้ยระดับสูงอย่างเงี้ยโอกาสก็มาถ้าใครต้องการไปศึกษาต่อระดับสูงก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆคุณก็ยังได้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คอยส่งเสริมนะคะ หรือตัวเองก็ได้อยากจะเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยความสามารถของคุณน่ะนะคะมาต่อยอด ต่อยอดการเงินของคุณโอกาสมาทั้งนั้นเลยค่ะชาวเสาร์ช่วงนี้จะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ นะคะบางท่านมีเรื่องของการจัดการที่ทางที่ดินที่ที่อยู่ไกลๆคุณก็ได้อันนั้นอ่ะก็มีโอกาสด้วยนะหรือคุณกำลังจะเรียนรู้ การทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับที่ทางที่ดินได้ไหมได้นะคะของชาวเสาร์ ส่วนใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอสังหาที่ทางที่ดินอันนี้เด่นอยู่แล้วนะคะอันนี้เด่นอยู่แล้วเผลอๆบางท่านช่วงนี้ปิดการขายสำเร็จด้วย หรือบางท่านกำลังจะเปิดโครงการหรือกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะของชาววันเสาร์ส่วนพ่อค้าแม่ขายทั่วไปบอกไปแล้วนะคะช่วงนี้รายได้เข้ามาดีนะคะรายได้เข้ามาดีหรือคุณกำลังจะได้ทำอะไรใหม่ๆ นะคะมีสินค้าแปลกใหม่มีสินค้าใหม่ๆอย่างเงี้ยที่อยากจะทำอย่างเงี้ยก็ได้นะคะช่วงนี้ จะมีเกณฑ์การเดินทางหน่อยนะของชาวเสาร์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะนะคะใครก็ตามที่คาดหวังเงินรอเงินปันผลรอเงินโบนัส นะคะเพื่อเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะคะเราได้งานใหม่แล้วแต่เราอาจจะคาดหวังเงินตรงนี้ก็จะมีโอกาสได้เงินตรงนี้ด้วยนะคะ บางท่านมีค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้าน เพราะบางท่านน่ะการปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านถึงแม้ว่าไม่ใช่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยเองก็หมายถึงเป็นบ้านที่คุณเป็นอะไรที่คุณทำธุรกิจตรงนั้นธุรกิจบ้านมือสองธุรกิจอสังหาก็ว่ากันไป นะคะ แต่ถ้าใครทำธุรกิจตรงนั้นอ่ะเรามองว่าช่วงนี้ การเจรจาพาทีกับลูกค้าก็น่าจะมีโอกาสนะ ส่วน นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรค่าใช้จ่ายก็จะเป็นไปกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวบริวาร นะคะบริวารและก็ผู้ใหญ่ในบ้านด้วย นะคะผู้ใหญ่ในบ้านด้วยค่ะ บางท่านมีในเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านสุขภาพร่างกายนะคะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน มาดูโชค ของชาววันเสาร์ โชคเสาร์น่าเป็นโชคความสำเร็จเรื่องของงานซะมากกว่าไหมอะชาวเสาร์ นะคะแต่โอ้ช่วงนี้คุณอาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนี่ ฮะที่ถูกอกถูกใจที่คุณอยากจะได้อะฮะ มองว่าเป็นแบบนั้น นะคะ <coughs> หรือคุณต้องการอยากจะได้ก็ได้ คุณอาจจะอยากจะซื้อให้กับตัวเองก็ได้ นะคะอยากจะได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านได้ไหมได้ของเก่าชำรุดเสียหายได้ไหมได้ตรงเนี้ย นะคะแล้วก็บางท่านได้ทรัพย์สินได้ที่ทางได้ที่ดินบางท่านได้ปลูกบ้านบางท่านได้ซ่อมบ้านได้โชคเงินใหญ่โชคเงินก้อนขายบ้านขายที่ได้ติดต่อเจรจาอยู่อยากจะขายมีโอกาสได้ขายนะคะตรงนี้นะบางท่านก็จะมีโอกาสได้โชคใหญ่ๆมากๆเลยค่ะแต่โชคใหญ่ๆมันน่าจะเป็นในเรื่องของงาน นะคะ ทางเลือกใหม่ที่ทำงานใหม่นะคะธุรกิจใหม่ๆเนี่ยแหละนะคะคือประเด็นของคุณ ก็คือว่าโชคนะคะแล้วก็โชคส่วนใหญ่ก็เป็นในเรื่องของทรัพย์สินด้วย ช่วงนี้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะเนี่ยมีเรื่องของสุขภาพร่างกายนะแต่ถ้ารักษาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ นะคะ มีในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ มีผู้ใหญ่ในบ้านมีใครเป็นอะไรไหมเอ่ย ผ่าตัดผ่าเจาะ ไส้ตรงไส้ติ่ง ปวดท้องปวดกระเพาะปวดลำไส้ หรือเปล่า หรือบางท่าน นะคะบางท่านก็ระวังนิดนึงนะการประมาทเลินเล่ออะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ นะคะ อุ้ยมีการผ่าตัดผ่าเจาะด้วย อ่า มีรักษาสุขภาพดีกว่าอย่าเรียกว่าผ่าตัดผ่าเจาะนะคะแต่บอกไว้ก่อนว่าผ่าตัดผ่าเจาะได้ถึงเล็ก นะคะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเสียเลือดเขาเรียกอยู่ในตระกูลผ่าตัดผ่าเจาะนะคะได้ถึงชนิดเล็กหรือได้ถึงเรื่องเล็กๆไปถึงเรื่องใหญ่นะคะใครเป็นอะไรก็ไปตรวจเช็คสุขภาพร่างกายหน่อยนึงถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็เราก็มองว่าอาตัวตนของคุณก็ได้ไปตรวจสุขภาพร่างกายดูซิว่ามีอะไรออกมาไหมมีอะไรอยู่ในร่างกายเราไหมผิดแปลกแปลกปลอมอะไรไหมนะคะเท่านั้นเองก็ไม่น่าจะมีอะไร โอเค อ่านอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะมีแต่ในเรื่องของโชคก็บอกไปแล้วนะคะเรื่องของโชคโชคอ่าบางท่านช่วงนี้จะมีในเรื่องของการเดินทางชีพจรลงเท้าไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมูเตลูอันนี้ก็จะมีโอกาสมีโชคด้วยแล้วก็บางท่านอยากจะเรียนรู้เออคุณอาจจะไม่ได้อยากจะเรียนรู้คุณอาจจะมีความคิดหรือมีเงินลับๆหรือได้ช่องทางการเงินลับๆช่องทางการเงินที่คุณแสวงหาแบบว่าไม่ได้บอกใครอ่ะเงินการลงทุนเสี่ยงๆอันนั้นก็ได้นะคะอันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องหรือคุณพยายามอยากจะเอ๊ะมีอีกหนึ่งช่องทางรายได้นะคะเอาเงินไปกระจายเขาเรียกว่าการกระจายรายได้ของเราดีกว่านะคะการไปต่อยอดรายได้ของเราการอยากจะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนแบบเสี่ยงๆตรงนี้ก็ต้องคิดรอบคอบ นะคะก็ต้องคิดรอบคอบถ้าใครไม่เคยเรียนรู้ก็ต้องเรียนรู้ซะนะคะเท่านั้นเองค่ะ โอเคแล้วก็ ช่วงนี้ อารมณ์อาจจะสวิงด้วยนะของชาวเสาร์ หรือบางท่านชาวเสาร์อาจจะมีในเรื่องการผ่าตัดผ่าเจาะเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะหรือบางท่านช่วงนี้รู้สึกว่าอึดอัดอยากจะบริหารร่างกายตรงนี้ก็เห็นด้วยนะคะอยากจะบริหารร่างกายละ ความรักค่ะมาดูกัน ในเรื่องของความรัก โอ้โหมีแต่ธุรกิจมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีแต่ความสำเร็จ นะคะครอบครัวเนี่ยแล้วก็ตรงนี้จะบอกว่าชาวเสาใครทำธุรกิจแบบนี้อยู่บ้างเนี่ยอยากจะรู้จังเลยเพราะว่ารู้สึกมันขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะคะบางท่านทำธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับอสังหานะ นะคะบ้านมือสองแบบการรีโนเวทบ้านอะไรแบบนี้ได้หมดหรือทำธุรกิจอสังหาไปเลยก็ได้หรืองานของคุณไปเกี่ยวข้องกับการอสังหาได้ได้ทั้งนั้นนะคะอันนี้ก็เด่นด้วยหรือคุณอาจจะอยากจะลงทุนธุรกิจร่วมกันกับสมาชิกในครอบครัวก็ได้ช่วงนี้ระวังผู้ใหญ่ในครอบครัวในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะคะ มีค่ะมีในเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสในเรื่องของงานทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆงานออนไลน์งานอยากจะทำต่างๆอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสด้วยอาจจะไม่ได้มีธุรกิจอสังหาก็ได้นะคะไม่ได้มองว่าทุกคนจะชาวเสาจะต้องมีนะคะเพียงแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นมา เอ่อทำอะไรใหม่ๆตรงนี้การบุกเบิกการทำอะไรใหม่ๆมันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีๆทุกอย่างมันก็น่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะโดยเฉพาะบางท่านรับจ็อบงานมีงานอิสระงานชั่วคราวงานของตัวเองอย่างเงี้ยโอกาสมันก็มา ชาวเสาช่วงนี้อาจจะมีชีพจรลงเท้า นะคะแล้วก็บางท่าน บางท่านจะมองในมุมมองว่าใครแค่รอคอย การได้งานใหม่ คุณกำลังจะได้โอกาสงานใหม่เร็วๆวันนี้หรือภายในองค์กรของคุณก็ได้ปรับโครงสร้างนะคะคุณอาจจะได้เจอโยกย้าย ไปได้รับตำแหน่งใหม่ๆอย่างเงี้ยแต่มันก็น่าจะเป็นการโยกย้ายด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของวงศาคณาญาติ หรือเรื่องของบริวาร นะคะเรื่องของบริวาร ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ระวังการขัดแย้งกันการไม่เข้าใจกันเพราะบุคคลอื่นได้นะ คนรอบข้างได้นะคะ ช่วงนี้ หรือมีในเรื่องของความวุ่นวุ่นวายไปเกี่ยวข้องกับวงศาคณาญาติของผู้ใหญ่เข้ามาวุ่นวายอย่างนี้ก็ได้บางท่านนะคะหรือบางท่านมีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันผิดใจกัน ให้รีบปรับความเข้าใจกันนะคะให้รีบปรับความเข้าใจกัน ส่วนในบางเคสก็มีเกณฑ์การห่างเหิน เพราะรู้สึกว่า อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้บางท่านที่ห่างเหินอาจจะเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าระดับความรักของคุณมันมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะไปไกลได้มากกว่านี้ละมันไม่น่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้ละคุณก็อาจจะรู้สึกว่าอืมถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็ไม่โอเคสำหรับคุณถ้าความรักคุณได้แค่นี้คุณก็อาจจะตัดสินใจถอยห่างออกมานะคะเพื่อ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากไปมากกว่านี้นะคะเพราะบางท่านจริงๆคบกันอ่ะก็อยู่แค่นี้ไม่ได้ไปไหนสักทีนึงไม่ได้คืบหน้าสักทีนึงก็แอบถอยห่างนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นคุณตัดสินใจหรือเขาตัดสินใจก็ได้สำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะ และก็บางท่านอยู่ดีๆก็ จบ แบบปุบปับด้วยค่ะ บางท่านอยู่ดีเกิดเรื่องจบปุบปับ เพราะว่าตรงนี้มันฟ้องขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมมันมีทางเลือก หรือการจบกันอาจจะเป็นเพราะคนรอบข้าง คนโสดไม่สิวิไลเลยเหรอ คนโสดใครปล่อยวางเรื่องอดีตได้แล้วไม่สนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะคนโสดจะมองในมุมมองว่าคุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆหรือบางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยการติดต่อผู้คนการติดต่องาน <coughs> การเดินทางที่ไปเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสกับความรักนะคะรักทางเลือกใหม่ๆเพียงแต่ว่าบางท่านก็ยังหวังว่าเอ๊ะถ้าเราได้เปิดใจกับทางเลือกใหม่ๆความรักตรงนี้มันจะมีความคืบหน้าไหมเพราะบางท่านเพิ่งปล่อยวางเรื่องอดีตมาได้เองนะคะ ส่วนในบางท่านการคบค้าสมาคมอาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์นะ อ่าจะมองในรูปแบบแบบนี้มีในเรื่องของผลประโยชน์อ่าบางท่านก็เจอผลประโยชน์จริงๆแล้วก็บางท่านจะมองในมุมมองว่าอ่ะอาจจะเป็นความรักที่บอกว่ามันยังไม่มีอะไรบ่งบอกถึงความชัดเจนหรอกนะคะมันยังไม่มีอะไรที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณคาดหวังก็จริงแต่คุณก็ยังไม่ได้มองอะไรไกลๆคาดคาดหวังแค่วันเนี้ยคุยกันรู้เรื่องนะคุยกันแล้วรู้สึกได้ว่าเออเขาเขาดีนะอะไรอย่างนั้นนะคะ <coughs> บางท่านได้พบรักทางไกลนะคะ บางท่านกำลังจะมีโอกาสเดินทางไกล หรือบางท่านคุณทำงานอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยคุณก็มีโอกาส โอ้ โอ้ อ่า จะมองว่ามันเป็นการคบค้ากันแบบสบายใจอ่ะ คนของคนที่เขาเข้ามาจีบคุณอย่างเงี้ยเขาก็ยังรู้สึกถึงการคบค้าแบบสบายใจแบบต่างคนต่างมีอิสระต่อกันได้นะคะต่างคนต่างอิสระ อ่า น่าจะประมาณนั้นนะ ใครที่ยังไม่เจอก็เชื่อว่าเขาก็ เออมาในทรงแบบนี้มาในรูปแบบแบบนี้และบางท่านก็เจอคนมีตำหนิไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็อาจจะมีตำหนิได้นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้แต่เป็นการคบค้ากันแบบเชิงลักษณะ ไม่ต้องมา มีเงื่อนไขหรือยังไม่มีเงื่อนไขนะคะยังไม่มีเงื่อนไข เพราะบางท่านก็ได้คนไกลจริงๆแฮะนะคะคนไกลจริงๆทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันบ่งบอกถึงว่าการคบค้าสมาคมและสบายใจ การคบค้าสมาคมตรงนี้ก็ได้น่าจะได้ไปต่อยาวๆนะคะน่าจะได้ไปต่อถึงอนาคตที่ว่าก็ตัดสินใจถ้าดีกันถ้าคุยกันรู้เรื่องถ้าดีถ้าโอเคก็อาจจะตัดสินใจชัดเจนนะคะ บางท่านได้พบรักออนไลน์นะคะ รักออนไลน์ได้แต่ที่สำคัญ ช่วงนี้อาจจะเป็นคนมีตำหนิ หรือไม่ต้องมีหรือไม่มีตำหนิก็อาจจะได้เจอลักษณะแบบว่าสไตล์แบบ ไม่มีภาระไม่มีผูกพันยังไม่พร้อมมีภาระผูกพันนะคะประมาณแบบนั้นค่ะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะ ก็น่าจะมีอะไรที่ดีนะคะหรือชาวเสาก็ได้ไม่อยากจะมีภาระผูกพันกับใคร ก็ก็ได้เพราะคุณอาจจะมีตัวเลือกสองตัวเลือกสามตัวเลือกก็ได้นะคะหรือคุณจะรู้สึกว่าก็เป็นไปลักษณะที่ว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะชัดเจนยังไม่ค่อยพร้อมที่จะชัดเจนนะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายวุ่นวายโลกส่วนตัวอะไรมากมายคุณก็อาจจะมีแอบแอบมีเว้นระยะห่างหน่อยนึงก็ได้แต่ความรักจะมาในรูปแบบแบบนี้ แต่ถ้าใครตังหงิดตังหงิดว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาจีบคุณหรือคุณไปจีบเขาเขามีอะไรปกปิดปิดบังคุณแล้วก็เราก็มองว่าช่วงนี้คุณก็แอบอาจจะมีแอบตังหงิดตังหงิดใจด้วยเช่นกัน หรือแอบคิดมากอ่ะหรือแอบคิดว่าเอ๊ะเขาตกเขามีใครไหมอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะเขามีใครไหมที่เขาไม่ยอมชัดเจนกับเรานะคะ งานความสำเร็จโอกาสของชาววันเสาร์ค่ะ นะคะชาวเสาร์เนี่ยทำงานเนี่ยโอ้โหชีวิตของคุณคุณคิดแต่เงินทั้งนั้นน่ะคิดถึงแต่ความมั่นคงนี่ โอกาสมาด้วยทางเลือกใหม่ๆโอกาสอะไรใหม่ๆซึ่งจะบ่งบอกว่ามันเป็นความมั่นคงมากๆแล้วก็มองว่าชาวเสาร์เนี่ยโอ้โหคุณ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรความมั่นคงในหน้าที่การงานมาความมั่นคงในเรื่องของการเงินมันจะเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักใครที่มีปัญหาความรักก็อยากจะให้ลองคุยกันดีๆก่อนนะคะให้ใช้เหตุและผลคุยกันก่อนเพราะบางท่านมีปัญหาความรักบางท่านยืดเยื้อบางท่านก็พยายามประคับประคองแต่ก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะเขาเขากำลังจะไปมีทางเลือกอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะส่วนชาวโสดกำลังจะมีโอกาส ได้ความรักเข้ามาแต่ก็ยังบ่งบอกว่าชาวเสาคุณก็ต้องขอเลือกเลือกคุยเลือกคบ เลือกตัดสินใจอารมณ์ประมาณนี้ อ่าช่วงนี้นะคะช่วงนี้ชาวเสาร์เดี๋ยวกลางเดือนหน้าไปแล้วดาวประจำตัวของคุณก็เริ่มเดินหน้าแล้วนะคะ อ่าช่วงนี้ชาวเสาร์ก็คาดหวังว่าคาดหวังว่าทุกท่านเลยค่ะแต่จริงๆอ่ะชาวเสาร์เราก็มองว่าคุณอ่ะชีวิตของคุณคุณน่าจะมีโอกาสอะไรดีๆแหละในเรื่องของช่องทางการเงิน นะคะเอ่อใครที่รองานนะคะใครสัมภาษณ์งานใครรองานใหม่ก็ขอให้ในงานสมหวังใครอยากจะทำอะไรเป็นงานคู่ขนานก็ขอให้สมหวังด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ยังติดตามยังเป็นกัลยาณมิตรกันต่อไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงระวังคนในครอบครัวด้วยนะคะในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องปัญหาสุขภาพร่างกายขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ